ณคอกพี่แก้วอินดี้วันนี้ไม่ธรรมดา เพราะใครจะคิดว่าจะมีการทำนาปลูกข้าวปลูกอ้อยกันในคอกช้าง สิ่งที่ไม่เคยทำไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ มิติใหม่แห่งการดูแลช้างป่าสุดติดเริ่มขึ้นแล้ว พี่ๆเจ้าหน้าที่ช่วยกันหว่านข้าวอย่างขมักเขม้น ส่วนพี่แก้วอินดี้หลังจากตื่นมารับทานอาหารเช้า ตรวจตราความเรียบร้อยในคอกเสร็จ ก็เดินต้วมเตี้ยมไปหามุมงีบหลับพักผ่อนสบายๆ ทิ้งท้ายไว้ว่าทำงานกันดีๆนะพี่ๆ เดี๋ยวตอนเย็นจะออกมาตรวจงานรอบสองขอขอบคุณทุกการดูแลจากเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในและการสนับสนุนจากกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
กล้วยนะ งอมหมดแล้วลูกไม่กินเลย นั่นไง ตีแรงมา <laughs> พี่ย่ำเงี้ยมี มีความหมายนะ ไม่เดินข้างบนแล้วค่ะ วันนี้คิ้วผูกโบน่ารัก ไอ้หูหูบนนะผูกโบน่ารัก วันนี้เหมือนช้างคิตตี้เลยลูก โอ้โห ตีลวดแล้วลูกอะ ตรงไหน แต่ดังตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ดึงไปทำไมลูก เดินมา ผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไร ผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไร เดี๋ยวลงแก้วกาแฟนะ สาธารณสุข
แก้วจะรู้ข่าวสารในหมู่บ้านทุกเช้าเลยนี่หว่า <laughs> ฟังข่าวด้วย ฟังผู้ใหญ่พูดด้วย
ชุมชนล้อมรัก นะครับ ของตำบลทุ่งมหาเจริญนะครับ ตำบลทุ่งมหาเจริญก็ มี สองหมู่บ้านนะครับ
ตรงโล่งๆอ่ะตรงที่มันเป็นดินในนั่นน่ะ ได้ทำเลยแยกแยกกันหว่านก็ได้ ลองดูมันจะขึ้นไหม เรือกระจายกระจายที่น้ำแฉะๆต้องย่ำเข้าไปเดียว ตรงน้ำแฉะๆพี่ว่าจะได้ผลว่ะ หวน อ๋อตรงนั้นมันไม่เหยียบหรอกเออเออ เออริมริมที่น้ำแฉะๆหน่อยนู่นนี่แอ่งนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ยมึงแช่ข้าวเปลือกไว้ทั้งคืน ถ้าขึ้นก็ฟุกกันแล้ววะ ฮะ
ไก่เข้าเน่า
หน้าหวาน
อยู่ท้ายเกี่ยวเขาไม่มีนาเลย บ้านผมไม่ทำนาอยู่บนยอดเขา ทำแต่ไร่
อ่ะมึงได้มาทำนาให้แก้วนี่แหละมึงเชื่อพี่
บ้านผมอยู่ท่าตะเกียบก็จริง
ชีวิตรุ่งเรือง
แต่ผมอยู่บนเขา ไม่รุ่งเรืองแล้วพี่ตอนเนี้ย อาหารก็ไม่มีที่จะเอาแล้ว
เสียบเลย
เอามา
พี่ว่า นี่แหละพื้นแฉะๆอย่างเงี้ย เสียบง่าย อย่าเอาตรงที่มันเหยียบจี ตรงที่แก้วมันเหยียบอ่ะตรงทางขึ้นแก้วอ่ะ
เดี๋ยวดูแล้วเอาตาขึ้นแล้ว
เอาตาลงพื้นกูจะหัวเราะ มันคงขึ้นได้พวกเองหรอก
ขึ้นครับ
ฮะ
อ้อยขึ้นหมด
ขึ้นได้เหรอ
ตาขึ้นตาลงแต่มันก็ งอขึ้นของมันเอง
ตรงกันดินเนี่ยตรงทาง slope ลงไปอ่ะเดี๋ยว
ทำอย่างนี้
ทำรวยทำแบบนั้น ของปลูก
เนี่ยต้องซื้อมีดมาให้เจ้าแก้วสักเล่มนะเนี่ย
อืม
อยากกินผักกินเองเนี่ย
อืม
เด็กไม่ป่านนี้แล้วอ่ะ
ดีมาก ดีมาก
นาก็หวานให้แล้ว
อืมอ้อยก็ปลูกกันแล้ว
ใช่
เหลือกล้วยอย่าง วันนั้นก็ขุดหน่อกล้วยไปด้วยเด้อ เวลาไปตัดต้นกล้วย
ต้องมาโคมาขุดหลุมให้หน่อยเดี๋ยวเข้าเลยย้ายไม่ย้ายอีกเดียว ปลูกมันลึกอะอ้อยปลูกกล้วยอย่างไม่ค่อยนั่น
ต้องให้ตามันโดนดินด้วยไหม
ตาลง
อืม
ลากมันเลย
น่าเสียบไว้เลย